ลองดูไง ร้อยสี่ พอขึ้นร้อยห้าไอ้นี่มันขึ้นเลยเราก็เบา เออพอเบาลงปุ๊บมันก็ขึ้น
ไม่มีโค้ดครับ ไม่มีโค้ดแต่ขึ้นรูปประแจ
ดับเครื่องตัดไหนใช่ไหม
อ่าครับเครื่องสตาร์ทใหม่
ถอดแบตไหม
ถ้าไม่ได้ก็ประแจเบอร์สิบมี
เกียร์มันเข้าได้ไหม เมื่อกี้เมื่อกี้เกียร์มันจะไอ้นี่เลย
แล้วเมื่อกี้มันมีปัญหาเรื่องเกียร์มามันโชว์อะไรไว้บ้างพี่
นะ มันจะมีเอ่อ
รถแสนเจ็ดที่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาบ้างเนี่ย
เพิ่งไปไอ้นี่มาเลย เพิ่งไปทำเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไอ้นี่มาใหม่หมดเลย
ลองเกียร์
กองทั้งกองทั้งไอ้นี่มาเลยไปอู่ท็อปอ่ะ
สรุปเคสนี้นะครับก็แก้ปัญหาด้วยการปลดขั้วลบแบตเตอรี่ออกครับ เพราะว่าสตาร์ทรถแล้ว ไม่สามารถที่จะเข้าเกียร์ได้จำเป็นต้อง รีเซ็ตระบบนะ ด้วยการปลด ขั้วลบแบตเตอรี่ด้วยประแจเบอร์สิบ เคสนี้นะครับก็แนะนำนะครับท่านที่จะขับรถเร็ว แนะนำใส่ออยเกียร์แยกหรือไม่ก็ต้อง ดูตัวเลขของน้ำมันเกียร์ตลอดเวลาว่าตอนนี้เท่าไหร่ถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบก็ต้องเบาๆหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ แต่ถ้าอยากจบปัญหานี้นะครับยังมีอีกวิธีหนึ่งคือใส่ออยเกียร์แยกครับ ก็ต้องไปหาร้านที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการติดตั้งออยเกียร์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางด่วนเวียงจันทร์ไปวังเวียงครับในทริปคาราวานวังเวียงเมืองเฟืองเวียงจันทร์ ในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าที่ผ่านมานี่เองครับ